การสอนเนี่ย ซึ่งอาจารย์ผู้สอนทั้งหมดเนี่ยได้เลือกแล้ว ก็แสดงว่าเลือกแล้วเลือกไปใช้แล้วแล้วก็ได้ผลออกมาแล้วเนี่ยก็แสดงว่ามันมีความเหมาะสมกับ กับการจัดการเรียนการสอนแบบนี้ระดับนี้ที่มันเป็นการสอนแบบ ทำงานด้วยเรียนด้วย นะคะมันจะน้อยกว่าการสอนแบบภาคปกติ แต่ภาคปกติก็ไม่ได้วิเคราะห์นะคะไม่ได้วิเคราะห์ว่าอาจารย์ ที่สอน เอส พอร์ต Model ภาคปกติเนี่ยหรือคนปตรีเนี่ยค่ะเอาเอาไปใช้กี่กี่ตัวตัวแปรกี่ตัวในแต่ละขั้นตอน อันนี้ไม่ทราบอาจารย์คงต้องวิจัยต่อไปนะคะ อันนี้เราวิจัยแต่เฉพาะปบัณฑิตสามสิบชีวิต อาจารย์ผู้สอนสามสิบชีวิตหกวิชานะคะห้าวิชาหกคน ทีนี้ที่ที่ present มาเนี่ยมันจะมีอยู่หลายหลายจุด หลายจุดสำคัญไคลแม็กนะคะอาจารย์ที่เดี๋ยวจะขอความเห็นของอาจารย์นะคะ นี่วัตถุประสงค์ข้อที่สามข้อที่สองก็คือว่าโมเดลของ เอส พอร์ต เป็นอย่างไรตะกี้อาจารย์ อาจารย์ประพินเอาขึ้นแล้ว อาจารย์ประพินพูดในใน sense ที่ว่า อาจารย์ใช้เลือกใช้นะอาจารย์ได้ใช้กิจกรรมเหล่านี้ในขั้นตอนการสอน อันนั้นแหละค่ะจะกลายเป็นโมเดลใหม่นะคะ ทีนี้ต่อไปวัตถุประสงค์ข้อที่สามคือผลที่นำเอาไปใช้เป็นอย่างไรนะคะ ผลที่นำเอาไปใช้เนี่ยอาจารย์ดรรุ่งทิวาก็ได้บอกไปเป็นข้อข้อข้อละนะคะ มันก็เป็นไปตามข้อค้นพบที่ได้มาจากเครื่องมือที่เรามีนะคะมคอสามเป็นส่วนหนึ่งมคอห้าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ต้องตามเข้าไปดูว่าเขียนมคสามอะไร แล้วมคห้าเนี่ยมันสอดรับกันไหมผลเป็นอย่างไร แล้วมันก็ได้ออกมาอย่างที่วิเคราะห์ แล้วเราก็มีแบบสอบถามที่ถามอาจารย์ ถามกรรมการกรรมการผู้รับผิดชอบหลักสูตรถามนักศึกษาด้วยนะคะ ตอนนี้เราตั้งสมมติฐาน เมื่อเราได้ข้อมูลเหล่านั้นมาแล้วเนี่ย เราตั้งสมมติฐานไว้ สมมติฐานหนึ่งหนึ่งสมมติฐานคือบนบนจอเนี่ยค่ะ มันมาจากข้อค้นพบที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยค่ะว่า มีตัวที่เด่นๆในการนำไปจัดการศึกษาระดับปบัณฑิตนะคะ ก็คือตัวหนึ่งคือ engagement engagement เนี่ยน้ำหนักของมันตั้งร้อยละยี่สิบทีเดียว ในหกตัวนะคะ ในหกขั้นเนี่ย engagement เนี่ยมีน้ำหนักประจำตัวร้อยละประจำตัวถึงยี่สิบที่ถูกนำไปใช้ ขั้น organizing เนี่ย สิบเก้าจุดหกสอง ไล่ๆกันเลย แล้วก็ talent test เนี่ย ยี่สิบจุดสามศูนย์ ไล่ๆกัน สามตัวเนี่ยเด่น แต่ว่าขั้นอภิปรายขั้นขยายปฏิบัติขั้นร้อยลัดความรู้เนี่ยก็ตามไปนะคะ ลดหลั่นกันไป แต่ยังยังไม่ได้มาเป็นนางเอก ไม่ได้ตั้งเอามาเป็นสมมติฐานนะที่นี้ แต่ยังไม่ได้แทรี่ยังไม่ได้วิเคราะห์ ถ้าวิเคราะห์อาจจะใส่ไปหมดนี่เลย อยากจะรู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยหกขั้นตอนเนี่ยอะไรที่มีอิทธิพลต่อ เค พี เอ ของเด็ก และมันมีอิทธิพลตรงหรืออิทธิพลผ่านตัวแปรอื่น ซึ่งตอนนี้ก็พอจะมองเห็นนะคะ แต่ยังพูดไม่ได้เพราะมันยังไม่ได้ analyze นะคะ ขั้นของการร้อยลัดความรู้ที่หายไปจากบนบนสามตัวเนี่ยนะคะ อันนี้หกตัวเอามาสามตัวเนาะ ทีนี้ร้อยละความรู้ สิบเก้าจุดหกแปด อันนี้ก็น่าสนใจขั้นร้อยละความรู้นะคะ แล้วก็ขั้นอภิปราย สิบแปด ร้อยละร้อยละสิบแปด ขั้นขยายปฏิบัติร้อยละสิบสี่นะคะ เดี๋ยวถ้าไป analyze เสร็จแล้วก็อาจารย์จะได้เห็นในบทความอีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้พูดถึงขั้น engagement ขั้น engagement ที่อาจารย์ใช้เยอะที่สุดเนี่ยคือ หนึ่ง วิดีโอ ใช้ถึงร้อยละยี่สิบแปดจุดสามแปด สนทนาซักถามใช้ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสอง แล้วก็เกมเพลงเนี่ย โดยเฉพาะความเป็นครูเกมเพลงทุกชั่วโมงเลย อาจารย์ใช้ถึง สิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด เราอาจจะคิดว่าวิชาฉันไม่ได้ใช้สักหน่อย มันไปอยู่ที่ความเป็นครูใช้ทุกชั่วโมงเลยนะคะเป็นอาจจะเป็นเทคนิคของที่ถนัดชำนาญนะคะ รวมแล้วเนี่ย รวมแล้ว สาม ตัวได้ หกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะคะ ของร้อยของร้อยนะ ในกิจกรรมต่างๆ มันคิดเป็นร้อยเนี่ย เนี่ยถูกนำสามตัวนี้มาใช้ตั้ง หกสิบเจ็ดจุดแปดเจ็ด แล้วอะก็เดี๋ยวจะศึกษาต่อไปว่าวิดีโอมีผลต่อ K เท่าไหร่ มีผลต่อ A เท่าไหร่ T เท่าไหร่นะ สนทนาซักถามเพราะเราจะใช้ path analysis นะคะ จะใช้ regression ในการวิเคราะห์ ทีนี้ organize organizing เนี่ยค่ะ สาม ตัวที่เอามาตอนนี้เป็นนางเอกนะคะ คือ หนึ่ง พี แอล ซี พี แอล ซี ใช้ถึง ยี่สิบสี่จุดห้าสาม นะคะ แล้วก็ให้เด็กเขียนสรุป เขียน Cornell Note เสียดายเจ้าพ่อ Cornell Note วันนี้ไม่มาอาจารย์จักรรุษ <laughs> ใช้ถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม นะคะ เขียนบันทึกอะบันทึกการเรียนรู้ แล้วก็ให้เด็ก present หรือแสดงชิ้นงาน สิบสามจุดสองหนึ่ง นะคะ รวมแล้วทั้ง สาม ตัวเนี่ย เจ็ดสิบห้าจุดสี่เจ็ด จากร้อย อีกตัวหนึ่งก็คือ Talent Test ก็คือตอนที่อาจารย์ให้เด็กทดสอบ มาแรงก็คือ Kahoot Kahoot เนี่ยถูกนำมาใช้ร้อยละ สามสิบหกจุดสามหก นะคะ ให้ประเมินตนเอง ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ให้เสนอชิ้นงาน สิบสองจุดหนึ่งสอง ทั้ง สาม ตัวเนี่ยรวมแล้ว หกสิบเจ็ดจุดหกเก้า นะคะอ๋อ กลับมากลับมา